หนึ่งสาเหตุที่ทำให้ใบมีดหยุดหมุนขณะตัดหญ้าอยู่นะครับผม นี่นะ กำลังตัดได้งานเลย แต่ว่าเครื่องมันหยุดนะผม สาเหตุหลักๆที่ทำให้ใบมีดหยุดหมุนก็คือตัวนี้ฮะ หนึ่งในนั้นก็คือหัวเกียร์ครับผม เพราะว่าหัวเกียร์เกิดการเสื่อมสภาพจากการใช้งานเนาะ ชำรุดสึกหรอนะผม ก็คือว่าลูกปืนที่มันไม่แน่นแล้ว แล้วก็เฟืองเกียร์มันก็เริ่มจะปีนเกลียวครับ มันทำให้เกิดอาการจะปีนเกลียว จะขบข้ามร่องนะฮะ ทำให้มีอาการหยุดชะงักของใบมีดนะผม นี่แหละครับสาเหตุมัน วิธีแก้ไขก็คือ ไม่ซ่อมก็เปลี่ยนใหม่ครับผม แต่แนะนำให้เปลี่ยนใหม่เลย เพราะว่ามันมีอายุการใช้งานครับผมของพวกนี้เนาะ ก็พยายามใช้ของที่มันมีราคานิดนึงนะครับผมเนาะ เพราะตัวนี้สำคัญ ถ้าเกิดเรายังฝืนใช้ต่อก็มีโอกาสที่มันจะเกิดอุบัติเหตุฮะ เพราะว่ารอบในการตัดหญ้าค่อนข้างสูงนะครับผม โดยเฉพาะเครื่องสองจังหวะนะฮะ รอบจะจัดนะครับผม เกิดมันสะดุดมาปุ๊บมันหลุดมานี่ก็ไม่เป็นผลดีต่อตัวผู้ใช้แล้วก็ตัวเครื่องด้วยนะฮะ นะ ก็คือเปลี่ยนใหม่นะฮะ เปลี่ยนใหม่แล้วค่อยใช้งานต่อนะครับผมนะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเรานะครับ แล้วก็ปลอดภัยต่อตัวเครื่องและตัวเราครับผมเนาะ นะ เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับผม นี่ เปลี่ยนใหม่เลยฮะ ก็ใช้งานได้เป็นปกตินั่นแหละ โอเค ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ